สวัสดีค่ะ Listen to me Cattalean Podcast อยู่กับคัทลียาค่ะ พบกันในทุกเช้าเวลาตี 4ของทุกวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ สำหรับวันนี้อยู่กับหนังสือที่มีชื่อว่า The Magic of Thinking Big คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก สำหรับ EP นี้นะคะ มาอยู่กันที่บทที่ 11 บทที่ 11 เนี่ยมีชื่อเรื่องว่า วิธีเปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะ นักสังคมสงเคราะห์และคนอื่นๆที่ทำงานกับคนที่ด้อยโอกาส หรือคนที่ประสบเคราะห์กรรมในสังคม พบความแตกต่างมากมาย คนเหล่านี้มีสิ่งหนึ่งที่ร่วมกันอยู่คือแต่ละคนเป็นผู้แพ้ ถูกเฆี่ยนและตี แต่ละคนกระตือรือร้นและร้อนใจที่จะบอกคุณเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ทำร้ายเขาอย่างย่อยยับ เมื่อเราขยับจากแดนของคนด้อยของสังคมมาสู่อาณาเขตของคนระดับปานกลาง คุณจะพบว่าคนระดับปานกลางนั้นให้เหตุผล ในการอธิบายถึงความไม่เอาไหนของตนเอง เช่นเดียวกับที่เพื่อนผู้เคราะห์ร้ายกว่าของเขาอธิบายถึงความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของตน ภายในส่วนลึกของคนระดับปานกลางจะรู้สึกพ่ายแพ้ เขามักจะพูดถึงโชคชะตาที่ได้หยิบยื่นชีวิตนี้มาให้กับเขา เขาเองก็ยอมแพ้โดยไม่ได้ทำการต่อสู้ เขายอมแพ้ในวิธีที่สะอาด และสังคมยอมรับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราปีนขึ้นสู่โลกแห่งความสำเร็จดูบ้าง คุณจะพบว่าโลกของความสำเร็จเนี่ยไม่มีแออัดของผู้คน เราพบคนจากทุกพื้นฐานของสังคม บุคคลระดับสูงในสังคมหรือในทุกวงการ ต่างก็ประสบกับสถานการณ์ที่หนักและยากลำบากมาก่อน เราสามารถเปรียบเทียบให้เห็นถึงความคล้ายคลึงกันระหว่างคนต่ำสุด คนปานกลาง และคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นอายุ สมอง พื้นฐานของครอบครัว เชื้อชาติ สิ่งเดียวที่คุณไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้ก็คือ การขานรับต่อความพ่ายแพ้ คนต่ำสุดล้มลงเขาจะไม่ลุกขึ้น คนปานกลางลุกขึ้นมาคุกเข่าและคลานไป แต่เมื่อปลอดจากสายตาเขาก็จะวิ่งหนีไปในทิศทางตรงกันข้าม เพื่อเขาจะแน่ใจได้ว่าเขาจะไม่ถูกน็อกลงไปอีก คนสำเร็จมีปฏิกิริยาที่แตกต่างออกไป เมื่อเขาถูกน็อกเขาจะรีบลุกขึ้น เรียนรู้ ลืมความพ่ายแพ้และก้าวไปข้างหน้า ทั้งหมดที่ต้องการสำหรับความสำเร็จก็คือ คนที่ยืนกรานและไม่เคยคิดว่าจะยอมแพ้ ตรวจสอบชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย จริงๆ คุณจะพบว่าบุคคลเหล่านั้นต้องเผชิญกับอุปสรรคนานับประการ คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ ถูกลุกล้อมไปด้วยการถูกต่อต้าน การทำให้เสียใจ การพ่ายแพ้และการสูญเสียทรัพย์สิน มันเป็นไปได้ที่จะอยู่อย่างมีความสุขตลอดชีวิตโดยปราศจากการพ่ายแพ้ และมันเป็นไปได้ที่จะใช้ความพ่ายแพ้ในการผลักดันตัวคุณเองให้ไปข้างหน้า เคล็ดลับของความสำเร็จและความก้าวหน้าก็คือ กอบกู้บางสิ่งบางอย่างจากการพ่ายแพ้ในทุกครั้ง เหมือนกับการที่เราได้เรียนรู้จากความพ่ายแพ้ แล้วนำความพ่ายแพ้ตรงนั้นเนี่ยมาเป็นบทเรียนที่จะ ก้าวเข้าสู่เส้นชัยของคุณต่อไป เราสามารถเปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะได้ โดยค้นหาบทเรียนและใช้มัน เสร็จแล้วมองย้อนกลับไปยังความพ่ายแพ้นั้นแล้วยิ้มให้กับมัน การพ่ายแพ้เป็นเพียงสวาทานจิตใจเท่านั้น และไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นเลย คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยซึ่งได้ลงทุนผิดพลาดมาครั้งหรือสองครั้ง กลายเป็นคนที่เข็ดขยาดอย่างขึ้นสมอง แทนที่จะวิเคราะห์ความผิดพลาดของเขาเองและเรียนรู้จากมัน เขารีบด่วนสรุปอย่างผิดพลาดว่า การลงทุนเนี่ยทำให้ฉันล้มเหลว ตัดสินใจเดี๋ยวนี้ที่จะกอบกู้บางสิ่งบางอย่างจากการพ่ายแพ้ทุกครั้ง คราวหน้าเมื่อสิ่งต่างๆดูเหมือนว่าจะผิดพลาด ไม่ว่าที่ทำงานที่บ้านทำใจเย็นๆไว้ แล้วหาดูว่าอะไรที่ทำให้เกิดปัญหา นี่คือหนทางที่จะหลีกเลี่ยงการทำผิดพลาดเป็นครั้งที่สอง ความเจ็บปวดมีค่าก็ต่อเมื่อเราได้เรียนรู้จากมัน มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์โลกที่อยากรู้อยากเห็น เราทำอย่างรวดเร็วที่จะรับความดีความชอบสำหรับชัยชนะของเรา นั่นเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องการให้คนอื่นมองมาที่ตัวเองแล้วพูดว่า นั่นไงคนที่ทำสิ่งนั้นสำเร็จแล้ว แต่มนุษย์เราก็ทำอย่างรวดเร็วเช่นกันที่จะโทษคนอื่นสำหรับความผิดพลาดล้มเหลว เป็นเรื่องปกติสำหรับเซลแมนที่จะโทษลูกค้าเมื่อเขาเสียยอดขายไป เป็นเรื่องปกติสำหรับผู้บริหารที่จะโทษพนักงานหรือผู้บริหารอื่นเมื่อสิ่งต่างๆผิดพลาด เป็นความจริงที่ว่าในโลกแห่งความยุ่งเหยิงนี้ คนอื่นอาจจะทำให้เราล้ม แต่ก็เป็นความจริงอีกเช่นกันว่า ส่วนมากแล้วเราทำให้ตัวเองล้มเองมากกว่า เราแพ้เพราะความด้อยปัญญาและความผิดพลาดเป็นการส่วนตัว เตือนตัวเองว่า คุณต้องการที่จะเป็นคนเกือบสมบูรณ์แบบเท่าที่มนุษย์จะเป็นได้ มองดูว่าคุณมีจุดอ่อนตรงไหน ซึ่งคุณไม่เคยสังเกตมาก่อนเลย ถ้าคุณมีให้ลงมือปฏิบัติที่จะแก้ไขมัน คนจำนวนมากชินกับตัวเองมากเสียจนมองไม่เห็นวิธีที่จะปรับปรุงตนเอง การเป็นคนที่กล้าวิจารณ์ตัวเองเป็นสิ่งสร้างสรรค์ มันช่วยในการสร้างความเข้มแข็งและประสิทธิภาพของคุณ ซึ่งจำเป็นต่อความสำเร็จ การโทษคนอื่นเป็นสิ่งที่ทำลายและคุณจะไม่ได้อะไรเลยจากการพิสูจน์ว่าคนอื่นผิด จงเป็นคนที่วิจารณ์ตัวเองอย่างสร้างสรรค์ อย่าวิ่งหนีจากความอ่อนหัดหรือความไม่รู้ ค้นหาความบกพร่องและจุดอ่อน แล้วจัดการแก้ไขทันที อย่าพยายามหาข้อบกพร่องเพื่อที่คุณจะสามารถพูดกับตัวเองได้ว่า นี่คือเหตุผลอีกหนึ่งที่ทำให้ฉันเป็นผู้แพ้ มองความผิดพลาดของคุณในแง่ที่ว่า นี่คือหนทางหนึ่งที่จะทำให้ฉันเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ บ่อยครั้งเมื่อเราพ่ายแพ้เราโทษโชคชะตา เราจะพูดว่านั่นก็คือวิธีที่ลูกบอลกระเด้ง แล้วให้มันเป็นอย่างนั้น แนวทางประเภทนั่นก็คือวิธีที่ลูกบอลกระเด้งเนี่ยไม่ได้สอนอะไรแก่เรา และเราก็ไม่ได้มีการเตรียมตัวที่ดีขึ้นเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการทำผิดซ้ำในคราวหน้า แทนที่จะโทษโชคชะตา ควรวิเคราะห์ถึงความผิดพลาด ถ้าคุณแพ้จงเรียนรู้ คนจำนวนมากผ่านชีวิตและคำอธิบายความกระจอกของตนเองโดยคำว่า โชคไม่ดี ไม่มีดวง พระเจ้าไม่เป็นใจ คนเหล่านี้ยังคงเป็นเหมือนเด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่ และกำลังร้องเรียกความเห็นใจโดยที่ไม่รู้ตัว เขาเหล่านั้นพลาดที่จะเห็นโอกาสที่จะเติบใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้นและพึ่งตัวเองได้มากขึ้น หยุดโทษโชคชะตา การโทษโชคชะตาไม่ทำให้ใครสามารถไปในที่ที่ต้องการจะไปได้ คำแนะนำจากที่ปรึกษาด้านอักษรศาสตร์คนหนึ่ง พูดว่าเราต้องมีความเพียรพยายาม แต่ความมุมานะเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งของชัยชนะ เราสามารถที่จะทำแล้วทำอีกไปเรื่อยๆ และก็ยังคงล้มเหลวถ้าหากเราไม่ประสานความมุมานะกับการทดลองใหม่ๆเข้าด้วยกัน ต่อไปนี้จะเป็นข้อแนะนำ2ข้อสำหรับการพัฒนาตนเองให้เป็นคนชอบทดลองค่ะ 1. บอกกับตัวเองว่ามีหนทาง ความคิดทุกความคิดเป็นแม่เหล็กทันที ถ้าคุณเชื่อว่ามีทางที่จะแก้ปัญหานี้ ความคิดบวกทั้งหลายจะวิ่งเข้ามาที่จิตใจ และช่วยหาคำตอบ ปัญหาที่แท้จริงแล้วเนี่ย คือ เมื่อประสบกับอุปสรรคที่แท้จริง คนส่วนใหญ่คิดถึงแต่เพียงความพ่ายแพ้ ดังนั้นเขาจึงพ่ายแพ้ เมื่อคุณเชื่อว่ามีทางแล้ว คุณจะสามารถเปลี่ยนพลังงานลบเป็นพลังงานบวกโดยอัตโนมัติ ปัญหาและความยากลำบากกลายเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ก็ต่อเมื่อ คุณคิดว่ามันแก้ไขไม่ได้ ดึงดูดคำตอบในการแก้ปัญหาโดยการเชื่อว่าทางแก้ไขเป็นไปได้ คุณเพียงแต่ปฏิเสธที่จะปล่อยให้ตัวคุณพูดหรือคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เท่านั้น ปัญหาทุกอย่างมีทางออก 2 ค่ะ หยุดพักเหนื่อยแล้วเริ่มใหม่อีกครั้ง บ่อยครั้งเราอยู่ใกล้ชิดกับปัญหานานเกินไป จนเราไม่เห็นคำตอบหรือแนวทางใหม่ๆ เมื่อคุณเจออุปสรรค แทนที่จะทิ้งโครงการนั้นไปทั้งหมด ควรพักเหนื่อยซะก่อน และทำจิตใจให้สดชื่น ลองทำบางสิ่งบางอย่าง เช่น เล่นดนตรี เดินเล่น หรืองีบสักครู่หนึ่ง แล้วเมื่อคุณกลับมาจัดการกับปัญหานั้นอีกครั้ง คุณจะพบกับคำตอบ ซึ่งบางทีอาจจะก่อนที่คุณจะรู้ตัวด้วยซ้ำ มีด้านที่ดีของทุกๆสถานการณ์ และเมื่อคุณพบด้านที่ดี คุณจะหันหลังให้กับความท้อแท้และการพ่ายแพ้โดยอัตโนมัติ จำไว้ว่า คุณมองเห็นในสถานการณ์ใดๆ ตามที่คุณคิดว่าจะเห็น เพราะฉะนั้นมองในด้านดี เอาชนะความผิดหวัง ทุกๆสิ่งสามารถทำให้เป็นสิ่งที่ดีได้ ถ้าคุณเพียงแต่มีสายตาที่แจ่มชัด จบกันไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องเนื้อหา ต่อมานะคะจะเป็นการสรุปวิธีการเปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะ ป้ายบอกทาง 5 ป้ายนี้จะช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะได้ 1. ศึกษาความพ่ายแพ้เพื่อที่จะปูทางไปสู่ความสำเร็จ เมื่อคุณแพ้เรียนรู้และเอาชนะในครั้งต่อไป 2. มีความกล้าหาญที่จะวิจารณ์ตัวเอง ค้นให้พบความผิดพลาดและจุดอ่อนของตัวเอง ทำการแก้ไข สิ่งนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ 3. หยุดโทษโชคชะตา ตรวจสอบการพ่ายแพ้แต่ละครั้ง ค้นหาว่าอะไรผิดพลาด จำไว้ว่าการโทษโชคชะตาไม่ทำให้ใครสามารถไปในที่ที่เขาต้องการจะไปได้ 4. ผสมผสานความมุมานะกับการทดลอง ยึดติดกับเป้าหมาย ทดลองวิธีใหม่ๆ 5. จำไว้ว่ามีด้านที่ดีอยู่ในทุกสถานการณ์ ค้นหาดู มองด้านที่ดี และหันหลังให้กับความท้อแท้หมดหวัง จบกันไปแล้วค่ะสำหรับบทที่ 11 เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สามารถเข้ามาพูดคุยในคอมเมนต์กันได้นะคะว่าเนี่ยฟังไปถึง EP นี้แล้วเป็นยังไงกันบ้าง ได้นำไปปรับใช้กันหรือเปล่า สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ